สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอการใช้เครื่องมือใน Adobe Premiere Pro ของผมนะครับ ซึ่งอาจารย์ก็ได้ ให้ งานมาบอกว่าให้มาแก้ ตัวฟอนต์นะครับ ให้มัน ใหญ่ขึ้นแล้วก็เลือกฟอนต์ได้ ให้เหมาะกับตัววิดีโอนะครับ ซึ่งผมก็จะ มาเปลี่ยนในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ อย่างแรกนะครับให้เรา มาที่ตัว เครื่องมือ Text นะครับ ซึ่งฟอนต์ที่ผมได้ทำไว้แล้วนะครับ ตัวนี้ ให้เราคลิก Text ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ จากนั้นให้เรียกกด Ctrl A นะครับ ให้ครอบตัว Text ทั้งหมดเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ จากนั้นเราก็ไปที่ เครื่องมือ Essential Graphic นะครับ มันจะอยู่ใน ไหนวะ อ่า อยู่ใน Edit นะครับ ซึ่ง ข้อความที่ผมครอบไว้หมดเมื่อกี้นะครับ คือเราจะเปลี่ยนขนาดฟอนต์ทั้งหมด ของวิดีโอของเราที่ตัดมาเลยนะครับ ครับ แล้วก็สามารถปรับขนาดได้อย่างเงี้ยครับ เห็นไหมครับ มันก็จะใหญ่ขึ้นนี้ นี่ ผมก็จะเอา ประมาณนี้นะครับ ไม่ให้เล็กเกินไป มันจะได้แบบ อ่านง่ายๆ ไม่อ่านยากนะครับ แล้วก็สีนะครับ ผมคิดว่า โอ้ผมน่าจะ เพิ่มแบบ นิดหน่อยนะครับ เปลี่ยนตัว ฟอนต์นิดหน่อย ผมใช้ของแอดซิมสันนะครับ ใน ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกบรรทัดครับ ว่าเราจะให้มันอยู่ตรง หน้าบรรทัดหรือตรงกลาง ประมาณนี้นะครับ ต่อไปจะเป็นการใช้ keyframe ของผมนะครับ ในตัววิดีโอตัวนี้นะครับ ของผมมันจะไปอยู่ ผมจะใช้ ช่วง ท้ายคลิปนะครับ ซึ่งเป็น อ่า end คลิป teaser ของผมนะครับ นี่ครับ อย่างแรกนะครับ ให้เรากดตัว P นะครับ ปรับ นี่ครับ มันก็จะมีเป็นรูปปากกาดำๆขึ้นมาในหน้าจอนะครับ หรือไม่กดตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับ Pen to หรือจะกดคีย์ลัด P ก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรากด Ctrl Z เอ้ย ไม่ใช่เลย จากนั้นนะครับ ให้เรามาที่ตัวหน้า Effect Control นะครับ เนี่ย ให้เราติ๊กเข้าไปในตัว text ที่เราสร้างขึ้นมาไว้แล้วครับ อันนี้ผมสร้างไว้แล้วนะครับ ให้เรามาเลือกฟังก์ชันของอ่า motion นะครับ แล้วมาที่ตรงนี้นะครับ scale ให้เราคลิก ตรงตัวนาฬิกานะครับ ให้เป็นขึ้นแสงสีอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นการเปิดการใช้สเกลนะครับ จากนั้นให้เรามาปรับตรงนี้นะครับ ผมจะปรับอันแรกเป็นศูนย์นะครับ จะสังเกตได้ว่าตัวหนังสือของผมมันหายไปนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เรากด ลูกศร เลื่อนไปทางขวานะครับ ผมจะกดไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าบรรทัดนะครับ แล้วผมจะใส่เลข สักอ่ะร้อยยี่สิบนะครับ ไป ครับ ตัวหนังสือผมก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็ยังไม่พอนะครับ ผมก็จะไปอีกห้าบรรทัดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทีนี้คุณใส่แค่หนึ่งร้อย ปรับ นี่ เสร็จแล้ว เอ้ย ยังดิ จากนั้นนะครับ ให้เราครอบตัวนี้ครับ keyframe ที่เราทำขึ้นมา สามตัวนะครับ ปั๊บ คลิกขวานะครับ เลือก L in แล้วก็ L out นะครับ นี่ เรามาดูผลลัพธ์นะครับ นี่ ตัวหนังสือเราก็จะโผล่มาแบบ ปุ๊บ นี่ ไม่แบบ ไม่ ผมมาแบบทื่อๆเกินไปนะครับ แต่ก็ยังแบบยังไม่ดีพอนะครับ ก็ถือว่าแบบ พื้นเบสิกนะครับ พื้นฐาน พื้นฐาน ฝีมือผมก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับ เพิ่งหัดใช้โปรแกรมนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการปรับแสงใน คลิปวิดีโอของผมนะครับ การปรับแสงของผมนะครับ ผมจะปรับ ตรง สองคลิปแรกนะครับ ที่เป็นฉากตอนเช้านะครับ ซึ่งผมรู้แล้วแสงมันแบบสว่างจ้าเกินไปนะครับ สำหรับ ของผมครับ ซึ่งผมไม่ชอบนะครับ ผมก็จะ คลิกไปที่ตัววิดีโอนะครับ แล้วก่อนอื่นต้องเปลี่ยนเป็นเมาส์เดิมนะครับ อย่างแรกนะครับ ผมก็จะไปที่ตัว เมนูของ Lumetri Color นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นี่นี่ Lumetri Color นะครับ ไม่รู้ว่าอ่านอะไร ครับ ผมจะ ปรับแสงของสองคลิปนี้นะครับ ให้เราคลิปเลือกไปที่วิดีโอของเรานะครับ ที่จะเลือกปรับแสงนะครับ นี่ครับ เราก็จะสามารถปรับพวกสีพวกอะไรได้เลยนะครับ ตามใจของเราได้เลย ส่วนผมจะปรับตัว ไฮไลท์นะครับ ให้มันแบบติดลบร้อยไปเลยครับ ให้มันออกมืดๆหน่อยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เหมือนกัน นี่ครับ คลิปมันก็จะแบบดูครึ้มๆลงไปเลยครับ
เฮ้ยเงินกูตอนไหนสิได้วะ
ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการใช้เครื่องมือ Video Transition นะครับ Transition นะครับ ก็จะเป็นเครื่องมือแบบประมาณนี้นะครับ ผมก็อธิบายไม่ถูกนะครับ
เฮ้ย
นี่ครับ ชิง
เฮ้ยเงินกูตอนไหนสิ
อย่างแรกนะครับ เราก็จะมาที่ตัว Option ของ Effect นะครับ แล้วมาเลือกตัวที่ Video Transition นะครับ นะครับ ก็จะมีเลือก มีหมวดให้เลือกเยอะเลยครับ ซึ่งผมได้คลิปนี้ผมได้เลือกเป็น Cross Dissolve นะครับ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ครับ ก็ใช้เครื่องมือตัวนี้มาใส่ตรง เปิดคลิปเลยนะครับ วิธีใช้ก็ เราคลิกซ้ายลากมาวางตรงวิดีโออย่างนี้ได้เลยนะครับ อย่างเช่นผมอย่างเงี้ย ชิง ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการใช้เครื่องมือ Fade in Fade out สำหรับเสียงของคลิปวิดีโอนี้นะครับ ซึ่งผมจะใช้เครื่องมือนี้ในส่วน ของเป็น เพลงตรงนี้นะครับ ของทีเซอร์วิดีโอของผมนะครับ อย่างแรกนะครับ เราต้องปรับขนาดของตรงนี้ให้มันแบบใหญ่ขึ้นนะครับ จะได้แบบทำง่ายๆครับ นี่เราก็จะมาเลือกกดคลิกตรงนี้แล้วก็ปรับขนาดได้เลยนะครับ นี่ เราจะเห็นสังเกตเส้นตรงนี้นะครับ นี่คือเส้นที่เราจะทำการปรับเสียง Fade in Fade out นะครับ นี่ ผมขอขยายแป๊บนึงครับ อย่างแรกนะครับ ให้เรามากดมาที่ปากกาตัวนี้เหมือนเดิมครับ นี่ครับ กดปั๊บ นี่ จากนั้นนะครับ ให้เรามาเลือก จุดที่เราจะเพิ่มลดเสียงนะครับ ทำ Fade in Fade out นะครับ จุดแรกของผมก็จะเป็นนี่ครับ จุดเริ่มต้นเพลง ผมจะให้เพลงมันแบบ จากเบาไปดังนะครับ นี่ก็จะเริ่มจากล่าง ชื่อนี่ครับ เราก็ปรับขึ้นแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่ เรามาลองฟังดูนะครับ อันนี้มันก็เบาไปนะครับ ผมปรับขึ้นอีก นี่นะก็จะประมาณนี้นะครับ การใช้เครื่องมือของผมนะครับ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ